ทุกคนจากคลิปที่เราลบไปอ่ะเพราะว่า เรา ต้องลบจริงๆนะแต่ว่าเราจะไปสร้าง ไอ ดี มา เดี๋ยว เราต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่นะ โอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยวเราสร้าง ไอ ดี ใหม่แป๊บหนึ่งนะ
ใจจากเขาอะตัดไม่ได้หรอก
ทุกคนเราโหลด Roblox โอเคเสร็จแล้ว
ไป เรียนไป เออไปไป
อือหือหือ
เย้เรียบร้อยอาจารย์
เราจะให้ทุกคนมาเห็นเลยนะว่าเราสร้างยังไง
เอาไอ้แจ็คกี้มันยังไม่เคยขับเลยยังไม่ถ่ายแจ็คแจ็คกี้เลย
โอเค รหัสผ่านเอาเป็น P P O O P L E N D นี่รหัสผ่านเรานะทุกคน แต่เราก็ยังจะใส่ไปอีกนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าไม่ได้เราก็จะใส่ศูนย์
โทรศัพท์
โอเค
สวัสดีค่ะ อ่าที่เดอะทีป่ะคะ อ่า พี่ยังไม่ได้ไปที่ร้านเลยค่ะวันเนี้ยอ่าในงั้นรบกวนไปฝากไว้ตรงรปภได้ไหมคะ อืมเพราะว่าเดี๋ยวพี่พี่จะออกไปอีกทีหนึ่งก็อีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึง
โอ้โหมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นน่ะ
เขาก็รับฝากอยู่อ่ะแล้วนี่อัน้นี้ใกล้จะถึงยังอ่ะใกล้ถึงยังคะ
ทำไมเราสร้างไม่ได อื ม
อ๋อถึงแล้วใช่ไหมงั้นลองดูถ้าถ้าเขาไม่รับฝากก็วางไว้ข้างหน้าก็ได้ไว้หน้าร้านก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเปิด
บันทึก
อ่ะได้ได้
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ทุกคนเราได้ ไอ ดี ใหม่แล้วนะคะ
ลมพายุในพัดเสียหาย ขณะที่ในโซเชียลมีเดียนะครับยังมีการแชร์คลิปขณะที่เกิดลมพายุพัดถล่มในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เราขอบอกตรงๆเลยนะเราโหลดมา
มีทั้งคลิปที่ถ่ายขณะที่เกิดเมฆดำเนี่ยปกคลุมท้องฟ้า
เรา เราอะตอนแรกเราใช้อยู่แล้วแต่เราอยากทำคลิปเพราะเรารู้ว่าโหลดใหม่ได้
เหนือกรุงเทพมหานคร ก่อนที่จะมีลมพัดแรงจนบางคนบอกว่าโอ้โหเสียงลมพัดนี่มันแรงมากเสียงดังจนน่ากลัว ส่วนคลิปนี้ครับ
อืม
เป็นคลิปที่กลุ่มโปรกอล์ฟได้มีการแชร์ภาพกันนะครับนี่ฮะ
เราไม่ได้เกิดวันนี้เราจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเฮ้ย
ภาพเหตุการณ์พายุพัดถล่มโครงเหล็กสูงที่ขึงตาข่ายกั้นลูกกอล์ฟเอาไว้นะครับในสนามไดฟ์กอล์ฟแห่งหนึ่งย่านคันนายาวก็จะเห็นว่าความแรงของลมที่ทำให้เหล็กหักลงมา
เราเปลี่ยนเป็นทีมมืดกัน ทุกคนสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
แล้วทีนี้มันก็ดึง